สวัสดีค่ะ ครัวอ๋อยเองค่ะ พิมพ์อารยาติริยศิลป์ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเมนู Clean bael Cheesecake cheesecake มะตูมสูตรคลีนนะคะ ก็เป็นเมนูขนมหวานซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็มีความผสมผสานระหว่างเบเกอรี่สมัยใหม่นะคะ แล้วก็ความเป็นไทยโดยใช้มะตูมเชื่อมนะคะ สูตรที่อ๋อยคิดทำขึ้นมาเนี่ยทั้งหมดจะมีสาม layer นะคะ layer แรกเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยอัลมอนด์อบนะคะ ซึ่งอ๋อยนำไป บดหยาบๆนะคะ ผสมกับมะตูมเชื่อมแล้วก็น้ำมันมะพร้าวนะคะ layer ที่สองซึ่งเป็นตัวของ cheesecake นะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์จากนมเลย เพราะว่าเราเน้นเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ช่วยในเรื่องสุขภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ๋อยจะเอาเม็ดมะม่วงหิมพานต์ไปแช่น้ำจนนุ่มปั่นรวมกับส่วนผสมอย่างอื่นนะคะ ก็จะเป็น cheesecake ขึ้นมา ส่วนตัว topping layer สุดท้ายที่ข้างหน้านะคะ จะเป็นมะตูมเชื่อม ซึ่งอ๋อยใช้ระยะเวลาบ่มทั้งหมดนี้ก็คือ หก เดือน จะถามว่าทำไมถึงต้อง หก เดือน หก เดือนเป็นระยะเวลาที่อ๋อยได้ทำการลองผิดลองถูกทดลองมาแล้วนะคะ จะได้ทั้งความเข้มข้นของรสชาติ มีกลิ่นที่มีความละมุนนะคะ เนื้อมะตูมเนี่ยจะมีความหนึบแล้วก็ฉ่ำ ไม่มีรสชาติที่หวานจนเกินไป และผลพลอยได้ที่ได้จากการบ่ม หก เดือนเนี่ยทำให้เกิดเยลลี่เนี่ยเคลือบบริเวณเมล็ดของมะตูม ซึ่งอ๋อยแสดงให้ดูในภาพนะคะ นี่ก็คือเป็นคอลลาเจนธรรมชาติ ซึ่งถ้าบ่มไม่ถึง หก เดือนเนี่ยตัวนี้จะไม่มีเกิดขึ้นนะคะ เมนูนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วนะคะ ยังช่วยในเรื่องความสวยความงาม เพราะว่ามันมีคอลลาเจนตามธรรมชาตินะคะ หลังจากที่อ๋อยนำทุกอย่างเนี่ย ใส่ลงไปในพิมพ์นะคะ อ๋อยก็จะนำไปแช่เย็นนะคะ สูตรนี้เราจะไม่มีการอบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรนี้มีทั้ง clean food แล้วก็ วัตถุดิบส่วนใหญ่ก็จะเป็น raw food รสชาติของตัวของ cheesecake ตัวนี้เนี่ยจะแบบค่อนข้างจะสะอาดสะอาด แล้วก็มีความมุนแล้วก็กลมกล่อมนะคะเหตุผลหลักนะคะที่อ๋อยคิดสูตรเมนูนี้ขึ้นมาก็เป็นการผสมผสานระหว่างกลิ่นอายของตะวันตกนะคะ แล้วก็ความเป็นไทยของเราซึ่งได้จากมะตูมเชื่อม ซึ่งมะตูมเชื่อมเนี่ยเป็นผลไม้ที่เป็นสมุนไพรของไทยนะคะ ช่วยในเรื่องของแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ถ้ารับประทานหลังจากที่เราทานอาหารมื้อหนักๆเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องการย่อยอาหารเนี่ยได้ดีนะคะ มะตูมเนี่ยเขามีฤทธิ์เย็น การที่อ๋อยนำเมนูนี้ไปแช่ช่องแข็ง มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับ เราทานไอศครีมค่ะ แล้วตัวมะตูมเนี่ยเขากักเก็บความเย็นเนี่ยได้ดีมาก คือพอได้ทานไปเนี่ยสดชื่นมากนะคะ อยากอนุรักษ์มะตูมเชื่อมเนี่ยไว้ จะถือว่าหาซื้อ ยากก็ยากเพราะเขาก็จะมีแหล่งของเขา ซึ่งถ้าถามว่าตอนนี้ถ้าไปแหล่งที่เป็นตรอกมะตูมซึ่งขึ้นชื่อของในกรุงเทพเนี่ยนะคะ ก็จะมีอยู่แค่เจ้าเดียวที่เขาขาย นอกนั้นเนี่ยออยได้ข่าวว่าเขาโดนไล่ที่ไปแล้ว เพราะฉะนั้นออยเลยมีความรู้สึกตระหนักตรงนี้มากว่าถ้าเราไม่อนุรักษ์ไว้แล้วก็ไม่สืบสานภูมิปัญญาของไทยเราเนี่ยตัวมะตูมเชื่อมเนี่ยอาจจะหายไปนะคะ ส่วนน้อยที่คนจะรู้จักมะตูมเชื่อมนะคะ โดยเฉพาะเด็กสมัยนี้ก็จะไม่ค่อยทานกัน ถ้าเราไม่ทำตรงนี้นี่มะตูมเชื่อมนี่อาจจะสูญหายไปได้ เรามีความรู้สึกว่ามะตูมเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์ในตัวเอง ทางเรื่องกลิ่นเรื่องรสนะคะ ซึ่งมีความโดดเด่น สามารถสร้างมูลค่าเนี่ยให้ได้เพิ่มอีกนะคะ แล้วก็อนุรักษ์มะตูมเชื่อมเนี่ยอยู่คู่คนไทยไปอีกนานค่ะ อ้อยฝากเมนูนี้ด้วยค่ะ